ม้อตาบ้องบนนี้อันอ้ายอ้ายอันขั้นเส้นทางยังเป็นแบบนี้นะค่อยจะบม่ได้พัวได้แต่พูค่อยจะบม่มีผู้เบามาหาักเอยานะยเพราะมันเส้นทางแบบนี้เลยล่วงเพา้างไปอุดมไจนี่นะมี่เดบอน,นี้เลยสวัสดีสบายดีนะเอฟซี FC ฟังไทยฟังเรามุมเดิมคือเก่าพี่น้องคนนี้จะนําคลิปสาลวลาวคนนึงเนาะเพ่นไหนรีวิวถนนดูว,ว่าทางเข้าบ้านนั่นเองบอกว่าถ้าถนนเป็นแบบนี้ ไม่มีผัวแน่นอนเลยเนาะเพิ่นก็คือรีวิวทางขาบ้านอาจจะเป็นทําคลิปตลกตลกนั่นแหละพี่น้องแต่เพิ่นรีวิวไปว่าทางข่าบ้านมันก็จะเมนคือว่างทางทางข่าวบ้านเฮาก็คือนานี้คือหน้าฝนเนาะมันก็อาจจะมีน้าท่วมขังคือเปื้อนๆหรือว่าเป็นโคลนเป็นตมเลยนะทางทางข่าวบ้านตามโซนมดทางลาวเนาะก็จะประมาณนานน่ะเนาะพี่น้องก็จะมีสาวคนนึงเพิ่อนบอกว่าอุ้ยถ้าทาถนนเป็นแบบนี้ไม่มีผัวกับเขาแน่เลยเนาะอาจจะเป็นาแบบว่า มันมันไม่ใช่แบบว่าไปประจานนะมันแค่เป็นคลิปตลกตลกแบบอู้พายภูบาวตั้งไหนเนาะจะมาจีบเนาะเห็นทางกับมานก็กะแดนนี้แล้วประมาณท้านองประมาณนั้นเนาะเป็นแบบว่าเฮาเฮาเบากันหยอกๆกันนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพี่ป้าว่งไปอันไอ้ไอ้อันขั้นเส้นข้างยังเป็นแบบนี้แหละค่อยจะบ่ได้ขั้วได้คู่ค่อยจะไ่มีผู้บาลมาห้าท่อยังไะ การงวงกวางไปอุดมใจเจ้าก็คือน้ำลึกแห้งตงไหนไบานมันบ่มบกัรนมันบ่มกับการสั้นย้อนมันเลาะกับกาเรียงป่าเพราะันเป็นบนนี่นะมันมีเออคนบ่มกับกานเรียงป่านี่อยเาีี้หาเมื่อในทางนี้เลยมาจะมีอันาเจ้าหนาที่ทใจซะผู้ใดครับมาช่วยแน่ไมด้แต่็นแบบเออมันเป็นคล้นลกเร็วอาคนตกลุ่มเลมันก็เลยนาค หตรงตรงตัวเส้นทางหลวงพอบางหาอุลมไซมีโดนเจ้ายืนเ่ลกำนั่นแหละก็คือบมันเป็นพี่น้องมาหาสมุทรเมนกนมันลเก้งักไปได้เจ้าต้องเลียงป่าเท่านั้นแล้วนี่เเจ้าเขได้เอ้อมาเส้นทางจ้าแลนเขามาล้อมป้าเขาเอิ้นเส้นทางกาเจ้าสิมาเป็นเพือบ้านค่อยเจ้าเขต้องมาเพราะว่าประยานเจ้าสิจมน้ำ กีกาฟองลอยเจ้าเบิ้งที่เธอพยายามเอาแต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงพันจ้อยเจ้าต้องบ่นคิดนีต้อง ทจริงเขาบรณาสาเพลงส่รดนตรีเนาะพี่น้องฟังแล้วมันหล่กคูจะนาดไม่รู้เขาพาไปนะเจสซินตานะถาาะนนทีลาวาเฮาคือเมื่อก็เป็นทูโมบาลนะสภาพแบบนี้ขึ้นเขานาฝนเขานาแดงับขิดินง่ายง่องประมาณนั้นเขาเจสซินตานะก็สภาแบบนี้ รำบากร้องทนอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเนาะเห็บยางบุหรี่มาเกิดเมื่อนอนอย่างนั้กนะ็ต้องอนะยู่ไปเนาะไปใช้บุหรี่ก็ต้องนะอยูนะ่เพราะมาันจะลำบากะมันกาคงจนะเสื่มนาานะมอย่างนั้นถ้าว่าอย่างไรถนนดีๆมันก็อยากไรเนาะแต่ว่ามันบุหรี่เนาก็ต้องทนอยู่เนาะเกิดแนี่ยไรไเนาเดือยเกิดบุหรี่เองใส่ห็นใจทำไมเห็นใจเห็นใจเนานะ แต่เน,นี่ยก็ยังถือว่าวอโอเคอยู่เนาะน,น,นั่งดีเนาะนนแต่ท่าขวานวะพ่อนี่แยกก่กว่านี้น,นะสนมุดสูส้ตัวเมืองนอนกลางบ้านใน,นสนมุดลาวกับสิประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศนี่นี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งเนะาะถ้ามานเนี่ยวะพอเกิดเกิดมากก็ถนนแบนไปแล้วจนสิ้นตาเนาะจนแบบว่าเป็นความเคยสิน้นไปแล้วเนะาะถ้าเปล่นถ้าเปอรนะ ถามอยู่ไปอยู่ไปมันก็้สิ่งเองแต่ถามว่าอจากไาหนถนนนี่ดีว่าไปยากได้แต่เมื่อมันบ่อไรเข้ากันอยู่ไปแบบนั้นเนะี่ยนะสิไปเหตแนวไ่าไรๆมนะั่งโมมีคนมาสั่งให้ไงเนี่ยก็ถือว่ายัางโอเคอยู่นะยังพอไปได้มา่อไรสลัวสลัวหน่อยนึง แต่ไปเจอบางบานเลนยแย่นักเลยแย่นักเลยอาฟ้นบนโตก,ก็จะดีเนาะถนนก็นจะแหง้งไปเที่ยวสบายเ่ย้าฝนตกระนาบพวกขังเปื่อนเปอะประมาณนี้ เมิงไปน้ำการพีเนาะไปไปเห็นชิปในติ๊กต็อกเนาะและสาวเราว่าถ้าถนน์็ปแบบนี้ เจ้าบริผัวน้ำเขาแน่นอนเลยว่าประวัติบอกว่าถานนนั้นเป็นถานน,านแต่แตร่วงรวังหาอุรวมไส้ก็เท่ากับว่าเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างแขวงต่อแขวงเนาะก็คือถานนทานงผักเนื้อในคอยขางที่จะแคบ์แบบกับเปเพย์ลายเนาะพี่น้องเนาะตามที่เห็นนะเนาะแต่บางบอนกับมิดุมที่คุณบอกว่าแบบนี้คนพวกมีผัวเน่นอ้อยเมืองถนนคนผู้บ่าวต้องไรเขาจะมาเจ็บขอให้ประวัติเขาเห็นถานานเขาก,กระแล่นนี้แล้วเนาะแปลว่ามันมันเดือดเนาะหนามันขังมันเดือดแปลว่าจะเอาปลามาปล่อยแล้วนะ มันเป็นน้องเป็นมอแล้วว่าถ้ารถสูงมันก็โอเคไปได้นอะถ้ารถต่ำกับบอสมาีิจะไปได้ัน,นี้ยก็นายเห็นใจขยะขา้าอยู่นอกกระตองสู้ๆกันไปพี่นอ้องเห็นเนี่หลายๆแหละเทาบอมมิถนนุนดีๆน่ให้เที่ยวเนี่ยก็ต้องทนกันไปเนาะเพราะเพราะเทาเดือกโบราณเนี่ยก็ต้องตามใจไปแบบนั้นนะบูฮวัวจะมีหน่วยงานไลามาซอยเหลือนาะเพราะมันก็เป็นทัวประเทศนั้นยังงบประมาณก็อาจจะบ่มีเนาะก,ก็ต้อง นั่นแหละซอยเรือกันไปตามที่เหตุหลเนาะซอยเรือตัวเองไปปูเจวันอะไรคือกันเนาะคลิปนี้ก็จะปพะอมาณนี้ด้วยทุกคนแล้วพบกันมาคลิปหนา้าสบายดี